สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของครูทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับครูปัญญา ศรศิรินะครับครูสังคมศึกษาจากโรงเรียนสว่างอารมณ์วิทยาคมนะครับวันนี้เรามาถึง อี พี สุดท้ายก็คือ อี พี ที่ห้า เราจะมาทำความรู้จักในเรื่องของน้ำผิวดินนะครับถ้านักเรียนทุกคนพร้อมแล้วนะครับ เราไปทำความรู้จักกันเลยนะครับวัฏจักรน้ำนะครับ วัฏจักรน้ำก็คือน้ำเนี่ยมันจะเปลี่ยนสถานะนะครับ สามารถเปลี่ยนได้สี่แบบ หนึ่ง การระเหย สอง หยาดน้ำฟ้า สาม น้ำท่า และสี่ การซึมผ่านนะครับปัจจัยการไหลของธารน้ำนะครับ หนึ่ง ความลาดชันของธารน้ำ ธารน้ำเนี่ยจะมีความแตกต่างกันโดยหากพิจารณาหน้าตัดจะพบว่าธารน้ำเนี่ยมีความชันมากบริเวณต้นน้ำและมีความชันลดลงบริเวณปลายน้ำ หากดูความชันธารน้ำเป็นหลัก น้ำบริเวณต้นน้ำเนี่ยจะไหลเร็วกว่าปลายน้ำนะครับ สอง ขนาดร่องน้ำวัดจากภาพตัดขวางนะครับ ต้นน้ำมีร่องน้ำแคบกว่าปลายน้ำทำให้น้ำเนี่ยจากบริเวณต้นน้ำเนี่ยมักจะไหลเร็วกว่าปลายน้ำเสมอนะครับ อัตราการไหลในธารน้ำหมายถึงปริมาณน้ำที่ไหลผ่านจุดใดๆ ซึ่งร่องน้ำขนาดคงที่ หากมีน้ำเติมเข้ามามาก น้ำก็จะไหลเร็วนะครับ เพื่อระบายน้ำให้อยู่ในสภาวะปกตินะครับ ความหยาบธารน้ำท้องน้ำเนี่ยจะมีความหยาบไม่เท่ากันนะครับ ต้นน้ำตะกอนน้ำใหญ่นะครับ ปลายน้ำตะกอนน้ำเล็กนะครับ ความหนืดของธารน้ำนะครับ การไหลแบบปั่นป่วนบางครั้งเกิดเป็นการไหลแบบตวัดขึ้นย้อนกลับนะครับ หรือเมื่อไหลผ่านน้ำเกิดเป็นกระแสน้ำวน หากมีเศษกรวดอยู่ในหลุม กรวดเนี่ยจะกลิ้งวนขัดสีและกัดกร่อนหลุม จนเป็นหลุมทรงกลมเรียกว่ากุมภลักษ์หรือบ่อลูกหม้อนะครับ ชนิดของธารน้ำนะครับ การเกิดธารน้ำฝนตกลงพื้นจนดินอิ่มน้ำ น้ำเนี่ยเริ่มสะสมบนผิวดิน เป็นแผ่นน้ำบางนะครับ ไหลแบบแผ่นน้ำและน้ำเนี่ยค่อยๆลดกัดเซาะจนเป็นร่องน้ำขนาดใหญ่ แล้วก็ขึ้นเป็นธารน้ำสายเล็กลำห้วยแคว และรวมกันเป็นธารน้ำแล้วก็ไหลลงสู่แม่น้ำนะครับ ตะกอนธารน้ำก็คือการกัดกร่อนร่องน้ำเนี่ยทำให้เกิดตะกอนธารน้ำที่พัดพาตามธารน้ำสามแบบ หนึ่ง ตะกอนละลาย สอง ตะกอนแขวนลอย สาม ตะกอนท้องน้ำนะครับ ธารน้ำตรงก็คือเกิดที่สูงต้นน้ำนะครับธารน้ำเนี่ยจะปรับระดับท้องน้ำให้ใกล้ น้ำทะเลปานกลางนะครับการกัดกร่อนต้นน้ำจึงเป็นการกัดกร่อนในแนวดิ่งธารน้ำไหลตรงร่องน้ำเป็นหุบเหวลึกเมื่อมีการผุพังด้านข้างของหุบเหวลึกร่องน้ำจะเป็นรูปตัว วี นะครับอ่าธารน้ำเปียเมื่อธารน้ำไหลออกจากร่องเขา สู่ที่ราบธารน้ำเนี่ยจะไม่มีร่องน้ำควบคุมการไหลนะครับอ่าความเร็วลดลงนะครับตะกอนมากอ่านะครับแล้วก็เกิดธารน้ำแตกแขนงไหลตามความลาดเอียงนะครับธารน้ำโค้งตวัดเกิดที่ปลายน้ำนะครับความชันของธารน้ำเนี่ยต่ำมากระดับท้องน้ำเนี่ยใกล้เคียงนะครับกับน้ำทะเลปานกลางธารน้ำกัดกร่อนแนวราบเป็นหลักนะครับความเร็วน้ำสูงสุดอยู่ที่โค้งนอกนะครับส่วนโค้งในจะมีความเร็วต่ำสุดนะครับ เรือตามน้ำเนี่ยนะครับควรให้เรืออยู่กลางร่องน้ำส่วนเรือทวนน้ำควรให้เรือเนี่ยอยู่ริมตลิ่งนะครับภูมิลักษณ์ธารน้ำโค้งตวัดนะครับตลิ่งชันผลจากความเร็วของน้ำเนี่ยแตกต่างกันในพื้นที่ทำให้โค้งนอกเนี่ยถูกกัดกร่อนได้ง่ายจนเกิดเป็นตลิ่งชันนะครับเนินทรายริมตลิ่งโค้งในของธารน้ำซึ่งมีความเร็วจากการไหลของน้ำที่ต่ำจะเป็นแหล่งสะสมตัวของตะกอนพอกอยู่ริมตลิ่งเรียกว่าเนินทรายริมตลิ่งนะครับทะเลสาบรูปแอกนะครับ ธารน้ำจะโค้งตวัดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนเกิดการตัดธารน้ำแยกนะครับธารน้ำโค้งตวัดออกจากธารน้ำหลักแล้วก็เกิดเป็นทะเลสาบรูปคล้ายแอกวัวเทียมเราจะเรียกว่าทะเลสาบรูปแอกนะครับอ่า อันนี้เป็นทะเลสาบรูปแอกนะครับตามลำน้ำมูลนะครับของภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยนะครับที่ราบน้ำท่วมถึงนะครับเกิดจากการกวัดแกว่งของธารน้ำโค้งตวัดนะครับหินแข็งถูกกัดกร่อนและก็ตะกอนทับถมนะครับ เกิดที่ราบกว้างนะครับขนาดธารน้ำเรียกว่าที่ราบน้ำท่วมถึงนะครับอ่ามองมาจะมีลักษณะเป็นรูปตัว ยู นะครับหรือเรียกว่ารูปน้ำร่องน้ำรูปตัว ยู ก็ได้ครับคันดินธรรมชาตินะครับคันดินธรรมชาติก็คือเวลาฤดูน้ำหลากนะครับน้ำเนี่ยจะหลากล้นตลิ่งน้ำที่ไหลในร่องด้วยความเร็วจะเอ่อออกจากร่องและลดความเร็วทันทีตะกอนที่พัดพามาตามธารน้ำเนี่ยจะตกทับถมนะครับแล้วก็เกิดเป็นเนินคล้ายคันดินขนาบไปตามร่องน้ำเราจะเรียกว่าคันดินธรรมชาตินะครับตะพักลำน้ำตะพักลำน้ำก็คือผลจากการยกตัวหรือปรับระดับพื้นที่และการกวัดแกว่งและการกัดกร่อนในแนวราบของ ลำน้ำเนี่ยจะทำให้เกิดตะพักลำน้ำนะครับ รูปและรูปแบบของธารน้ำนะครับอ่าระบบธารน้ำระดับธารน้ำเนี่ยธารน้ำที่ได้จากต้นน้ำเราจะเรียกว่าสาขาหนึ่งเมื่อไหลมาบรรจบกับธารน้ำอื่นจะเรียกว่าธารน้ำสาขาที่สองและรวมกันจนกระทั่งถึงปลายน้ำนะครับอ่าระบบธารน้ำนะครับสองลุ่มน้ำหรือแอ่งรับน้ำแบ่งโดยสันปันน้ำนะครับอ่า รูปแบบธารน้ำเป็นส่วนหนึ่งในข้อมูลการจำแนกชนิดของหินและโครงสร้างทางธรณีวิทยานะครับรูปแบบธารน้ำนี่ นะครับกิ่งไม้ อ่าพบมากสุดนะครับน้ำจะไหลเชื่อมกับมุมแหลมนะครับสองตั้งฉากไหลตามรอยแตกหินรอยแตกส่วนใหญ่ตั้งฉากสามเถาองุ่นเกิดในหินแข็งสลับอ่อนสี่รัศมีเกิดที่เขาลูกโดดห้าขนานพบที่มีรอยแตกหิน เด่นทิศเดียวนะครับหกวงแหวนพบในโครง โครงสร้างโดมนะครับ ภัยพิบัติน้ำท่วมนะครับ ภัยพิบัติตามลำน้ำอ่าภัยพิบัติต้นน้ำเช่นน้ำท่วมฉับพลันเศษหินไหลหลากนะครับภัยพิบัติปลายน้ำการสูญเสียพื้นที่ริมตลิ่งน้ำท่วมขังสิ่งปฏิกูลทับถมนะครับอ่า ภัยพิบัติน้ำท่วมก็คือน้ำเนี่ยมันล้นเอ่อนะครับจากร่องน้ำเกิดได้สาเหตุ เกิดได้หลายสาเหตุนะครับหนึ่งฝนฟ้าคะนองจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันนะครับ ฝนตกทั้งวันจะเกิดน้ำขังนะครับ คลื่นพายุซัดฝั่งนะครับ พายุซัดน้ำทะเลขึ้นมาหลากตามชายฝั่งนะครับ แล้วก็ก้อนน้ำแข็งถล่มปิดทางน้ำเกิดน้ำท่วมขังและสุดท้ายการพังทลายของเศรษฐกรที่เคยกั้นน้ำอ่าเอาไว้นะครับอ่าการบริหารจัดการน้ำนะครับการสร้างสิ่งป้องกันทางกายภาพอ่าการสร้างคันดินนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเอ่อล้นเนี่ยนะครับทำให้ร่องน้ำกว้างขึ้นได้นะครับอ่าการสร้างเขื่อนเพื่อสะดวกในการบริหารจัดการน้ำแต่อาจจะทำให้ลักษณะของต้นน้ำเหนือเขื่อนเนี่ยและใต้เนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับแก้มลิงก็คือการจัดหาพื้นที่ลุ่มต่ำนะครับ แล้วก็ ชะลอนะครับน้ำไม่ให้ล้นเข้าลำน้ำแล้วก็กักนะครับรอรอระบายนะครับอ่า การขุดลอกร่องน้ำก็คือการกำจัดขยะนะครับกำจัดเศษตะกอนนะครับทำให้น้ำเนี่ยลึกขึ้นแล้วก็กว้างขึ้นนะครับอ่าอย่างเช่นคลองลัดโพอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับการติดตั้งระบบเตือนภัยจะเป็นการให้ความรู้แก่ชุมชนติดตั้งสถานีตรวจวัดระดับน้ำและระบบตรวจวัดปริมาณน้ำฝนครูปัญญาหวังว่านักเรียนที่น่ารักของครูทุกคนจะได้รับความรู้เรื่อง น้ำผิวดินที่ เพิ่มมากขึ้นนี้ครูปัญญาขอจบการให้ความรู้แต่เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าเราจะมาพบกันใหม่นะครับในตอนต่อไปครับ